สวัสดีค่ะแม่กันค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเฟสค่ะ
วันนี้แม่กันจะพามากินไส้กรอกเนื้อย่างค่ะทุกคนค่ะ ร้อนๆเลยค่ะ ไส้กรอกเนื้อ เพิ่งเอาออกจากเตาอบใหม่ๆเลยค่ะทุกคนค่ะ มาแซ่บๆด้วยกันค่ะ ผักมีเยอะมาก นี่แหละค่ะทุกคนค่ะ ร้อนๆ ร้อนค่ะ เอาเลยลูก จัดเลย จัดได้ไหม จัดไม่ได้
ไม่ได้
ร้อน
อืม
เอาข้าวปะ เอาไหม
คล้ายแหนมเลยอ่ะ
ไส้กรอกเนื้อค่ะทุกคนค่ะ สั่งจากเพจ อะไรอะหนุ่ยเบียร์ family
อืม
ลองค่ะ ร้อน เปรี้ยว เปรี้ยวอร่อย เปรี้ยวกำลังดี ไส้กรอกเนื้อมันต้องกินเปรี้ยวๆหน่อยเนาะ
อืม
แต่ไส้กรอกหมูแม่กันไม่ชอบกินเปรี้ยว ถ้าไม่ร้อนจะกัดกิน ร้อนค่ะ2 วันยังเย็นๆเลยวันนี้ร้อน อากาศร้อนร้อนค่ะ ไส้กรอกเนื้อ กินกับข้าวเหนียว ต้นหอม
ร้อนอ่ะ
ข้าวเหนียวก็ร้อน ตอนแรกว่าจะได้ไม่ได้ถ่ายคลิป
เลิกแล้วค่ะ
4 โมง 4 โมงเย็นไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือ กินไป2 ชาม
ดึกแล้วค่ะเลย อาจจะไม่
หิวรอบดึก ปกติทุ่ม 6 โมงทุ่มนี้แม่กันไม่กินข้าวแล้ว
น้องเบลไม่กินค่ะ ว่าดึกแล้ว ส่วนมากจะกินแต่นม
เป็นไรอ่ะ
เนื้อติดคอ
โอ้ย อร่อย อร่อยค่ะไส้กรอกเนื้อ ออกเปรี้ยวนิด
อร่อยกับข้าวอร่อยเลยค่ะ
ๆเอาข้าวไหม ข้าวก็เวฟมาร้อนๆ
ข้าวก็ร้อน อืม ร้อน
โอ้ร้อน
ลาดิบ อุ้ย
ขอบคุณค่ะ กินเมาเนี่ย เมาแล้วร้อนๆ
คนปริศนาที่หายตัวไปในไม่กี่นาที เอาเขาพูดมาให้แล้วก็หายตัวไปเลย ข้าวโพดค่ะ ปูเอามาให้เนาะ โอ้ร้อนร้อนร้อน ร้อน
โอ้ทั้งเผ็ดทั้งร้อนเลยตอนนี้
อืม เผ็ดพอแม่กินเผ็ด
ยังควันออกเลย ควัน หอมค่ะ เหมือนหอมเนื้อหอมกระเทียม โอ้ไม่ได้กินมานานมากเหมือนกันแล้วเนาะ ไส้กรอกอีสานแบบแท้ๆ
ผักแกเรียนค่ะ
ไส้กรอกเนื้อ อร่อยค่ะ
อร่อยมาก
อร่อยมากค่ะเคยอุบลคนกาฬสินธุ์
อืม อืม
หมดแล้ว
นกรู้สึกหนูว่าโคตรเกาะ
ดึกแล้วอย่ากินข้าวเยอะเลย
จะอืดค่ะ
เดี๋ยวอ้วน
อืม หน้าไหน
อร่อยแล้ว
อุ้ยร้อน
ผักชี อันนี้เขาเรียกว่าอะไร ผักเคลผักอะไรเนี่ยเคลอะไรไม่รู้ อืม อืม
อร่อยไหมคะ
อร่อย จะกิน ร้อน
ข้าวโพดยังร้อนเลย
มันไม่ใช่ไส้กรอกอีสานที่แบบกินเล่นเนาะ
อืมมันแบบ ต้องกินกับข้าวอ่ะ
มันต้องกินกับข้าว
มันอร่อยค่ะ อืม
ยังมีควันอยู่เลย เผ็ดๆแล้วมากินร้อนๆ สุดยอด
ขอคำสุดท้ายค่ะ อร่อย คำสุดท้ายยั่วไปเลยจ้า
เป่ากันค่ะ
เองคำสุดท้ายค่ะ
อันนี้แม่กันได้มาแม่กันก็ฟิตเลย เอาออกมาจากช่องฟิตก็อบเลยค่ะทุกคนค่ะ
อร่อย เกือบ
อิ่มเนาะ
อืม
คลิปนี้แม่กันก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเฟสได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ รักทุกคนเลย
บ๊ายบาย